เพราะข้อต่อและกระดูกคือโครงสร้างหลักของร่างกาย เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข แต่เมื่ออายุมากขึ้น โครงสร้างหลักนี้ก็ต้องเสื่อมไปตามกาลเวลา ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างและการใช้ชีวิตประจำวัน ช่วยดูแล ยับยั้ง ฟื้นฟู ป้องกัน และเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและข้อ ด้วยไวตาเนเจอร์พลัส Black Sesame Oil ประสานสามพลังประสิทธิภาพสูงสุดเพียงวันละหนึ่งเม็ดช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ในทุกช่วงเวลา สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับพรีมกุลประพัฒน์เลิศนานาวงศ์ค่ะ และอย่างที่คุณผู้ชมได้ดูไปเมื่อต้นรายการนะคะ ว่าเมื่อเราอายุมากยิ่งขึ้นนะคะพอกระดูกและข้อเสื่อมสภาพลง ร่างกายก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย และยากเกินกว่าที่เราจะย้อนกลับมาให้มีความแข็งแรงเหมือนดังเดิมค่ะ และวันนี้นะคะเราได้มีการคิดค้นเทคโนโลยีสารสกัดที่มีประสิทธิภาพสูง ในการบำรุงความแข็งแรงของกระดูกและข้อ เพียงทานแค่วันละหนึ่งซอฟต์เจลเท่านั้นค่ะ แต่สารสกัดนั้นจะเป็นอะไรและมีกระบวนการทำงานยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังจากปากของผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะ
ส่วนใหญ่เวลาเกิดภาวะข้อเสื่อมคนจึงนิยมที่จะรักษาเพียงแต่ข้อเสื่อมเพียงอย่างเดียว เพราะว่าเห็นผลได้เร็วกว่า ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหา เพราะว่าเมื่อข้อเสื่อมดีขึ้น แต่โครงสร้างหลักอย่างกระดูกเนี่ยทรุดลง สุดท้ายก็จะกลับมาเป็นอีกนะคะ นั่นจึงเป็นที่มาว่าทำยังไงที่จะทำให้เราสามารถดูแลกระดูกแล้วก็ข้อเสื่อมได้อย่างยั่งยืนรวดเร็ว แล้วก็เห็นผลโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องรับประทานในปริมาณที่มากขึ้น จนเกิดเป็นเทคโนโลยีการสกัดเย็นนะคะ จากสมุนไพรในรูปแบบของน้ำมันนะคะ เพราะว่าจะทำให้ได้สารสกัดที่มีปริมาณที่เข้มข้นกว่ามีสารอาหารครบถ้วนกว่า รับประทานง่ายกว่า ในปริมาณที่น้อยกว่า แถมยังเห็นผลได้ดีกว่า สารสกัดเหล่านั้นได้แก่นะคะ ตัวแรกเลยน้ำมันงาดำนะมันจะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ จะช่วยบำรุงให้กระดูกเนี่ยแข็งแรงนะคะ ป้องกันความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุนค่ะ สารสำคัญตัวที่สองน้ำมันงาขี้ม้อนเนี่ยมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ ก็คือโอเมก้าสามแล้วก็โอเมก้าหก กรดไขมันไม่อิ่มตัวในร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ นอกจากนี้ยังมีวิตามิน อี เนี่ยทำหน้าที่ซ่อมแซมกระดูกไม่ให้เปราะหรือแตกง่ายค่ะ น้ำมันสาหร่ายหรือ algae oil นะคะ จากสาหร่ายทะเล อุดมไปด้วยแคลเซียมธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส ไฟเบอร์ โฟเลต แมกนีเซียม แล้วก็ไอโอดีนจำนวนมากเลยนะคะ มีส่วนสำคัญในการบำรุงกระดูก แล้วก็มีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอักเสบด้วยค่ะคือน้ำมันสกัดเย็นทั้งสามชนิดเนี่ยผ่านกรรมวิธีด้วยการสกัดเย็นแบบพิเศษนะคะทำให้คงคุณค่าของสารสำคัญนะคะ อุดมด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อกระดูกและข้อต่อ เพียงพอที่จะดูแลภาวะข้อเสื่อม แล้วก็การอักเสบเนี่ยไม่ให้ลุกลาม ฟื้นฟูกระดูกและข้ออย่างได้ผลนะคะ ป้องกันไม่ให้เกิดภาวะซ้ำซ้อนเมื่อทานอย่างต่อเนื่องนะคะ แถมยังเสริมสร้างนะคะความแข็งแรงของกระดูกให้ยั่งยืนนะที่สำคัญนะคะ ทานเพียงแค่เม็ดเดียวเองเห็นผลชัดเจนรวดเร็ว ไม่ต้องทานในปริมาณที่มาก ที่สำคัญสิ่งที่เราบรรจุสารสกัดเอาไว้เนี่ยมันเป็น softgel นะคะ คือ softgel ของเราเนี่ยทำจากพืช จะมีประสิทธิภาพเหมาะสมในการเก็บกักสารสำคัญนะคะ สามารถแตกตัวได้ดีในร่างกายนะคะ เมื่อรับประทานเข้าไปทำให้ร่างกายไม่ต้องทำงานหนักจากการพยายามที่จะย่อยแคปซูลหรือ softgel นั้นเนี่ยนะคะ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับคนสูงอายุ โดยเฉพาะคนที่เป็นมังสวิรัติหรือเจเนี่ยก็รับประทานได้ทุกวันเลยค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมนะคะได้ฟังจากปากนะคะของทีมวิจัยผลิตภัณฑ์ ไวตาเนเจอร์พลัส Black Sesame Oil สูตรน้ำมันสกัดเย็นงาดำ งาขี้ม้อนและสาหร่ายไปแล้วนะคะว่าตัวนี้ค่ะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าน้ำมันสกัดเย็นจากงาดำเพียงอย่างเดียวค่ะ เพราะเป็นการผสมผสานเอาน้ำมันที่ดีทั้ง สาม ชนิดนะคะมาทำงานด้วยกันเพื่อเสริมฤทธิ์การเพิ่มประสิทธิภาพกันค่ะ ส่งผลให้มีส่วนช่วยในการฟื้นฟูแล้วก็บำรุงกระดูกและข้อด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรามีผู้ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ จะมาบอกเล่าเรื่องราวถึงประสบการณ์ตรงของปัญหาที่เจอ และหลังจากที่ได้ลองทานนะคะ รู้สึกยังไงบ้างค่ะ ไปพบกับแขกรับเชิญของเรากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกเป็นคุณแม่อ้อยแล้วก็น้องแอลละกันนะคะเดี๋ยวขอถามแม่อ้อยนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ
ด้วยความที่เราประสบปัญหานี้ด้วยตัวเองเลยค่ะ จุดสังเกตของเราอาการแรกเริ่มค่ะ เริ่มมาจากอะไรคะ
ค่ะ แรกเริ่มเสียงค่ะเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บในในในเข่าเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม
เราจะขึ้นชั้นบนนะคะบันไดเกือบสิบกว่าขั้นนะคะมันก็แบบเดินขึ้นวันหนึ่งหลายๆรอบ
ค่ะ
คือเสียวเสร็จปวดเลยค่ะ
ก็พอเริ่มปวดเริ่มเจ็บเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หนูก็สังเกตมันก็จะมีอาการบวมๆแดงๆเวลานอนอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ก็จะคดๆแบบว่ายืดตัวไม่ค่อยได้
แม่
จะรู้สึกเหมือนแบบหลังค่อมคด
อ่า ใช่ค่ะเวลาเดินก็รู้สึกตัวเองเดินเดินตัวไม่ไม่ตรงเหมือน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนสาวๆแล้วอะค่ะ
อ๋อ ก็คือคุณภาพชีวิตของเราเปลี่ยนไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะใช
แล้วน้องแอล่ทำยังไงดี
ก็พาไปหาคุณหมอค่ะ คุณหมอก็บอกว่าเป็นโรคไขข้อเสื่อมกระดูกเสื่อมค่ะ
แล้วพออาการหนักถึงขั้นไขข้อเสื่อมกระดูกเสื่อม อันนี้เราตกใจไหม
ตกใจค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นหนักแล้ว
อืม
ก็เลยลองหาอาหารเสริม
ค่ะ
พวกคอลลาเจน วิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็คือให้ทานได้
ค่ะ
แต่เนื่องด้วยคุณแม่แพ้อาหารทะเลอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยคุณแม่ก็จะกินเจทุกช่วงเทศกาลแล้วก็ทุกวันพระ
ค่ะ
ก็เลยหาอาหารเสริมที่ทานยากค่ะ
ค่ะ แล้วเราลองหาสมุนไพรตัวอื่นมาทานบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะ พวกยาต้ม ยาแคปซูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเนื่องด้วยยาต้มยาหม้อมันก็จะแบบกลิ่นฉุน
ค่ะ
อืม
เหม็นทาน
อืม
ยาก
ยาก ถ้าเป็นยาแคปซูลลูกกลอนอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
ค่ะ
ก็หลายเม็ด
แบบกินทีละสี่ห้าเม็ดมันก็แบบกลืนยาก
อืม แล้วอยู่ๆคุณแม่อ้อยเนี่ยมาเจอตัวไวต้างาดำได้ยังไงคะ
เอ่อตัวนี้เพื่อนแนะนำมาค่ะบอกว่าทานแค่วันละหนึ่งเม็ดเองค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ พอเห็นคุณแม่อยากทานก็เลยไป search หาข้อมูลมาค่ะ
ค่ะ
เขามีส่วนผสมของธรรมชาติค่ะ ทำมาจากน้ำมันงาขี้ม้อน น้ำมันงาดำ แล้วก็น้ำมันสาหร่ายที่อยู่ใน
ค่ะ
softgel พืชอะค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าอุ่นใจแล้วก็ปลอดภัย
ก็คือตอบโจทย์ชีวิตของการใช้ชีวิตของคุณแม่ด้วย ก็มีผลทำให้คุณภาพชีวิตของคุณแม่ดีขึ้นด้วยอีก
ใช่ค่ะ
เห็นแม่อ้อยอาการดีขึ้นขนาดนี้แล้วค่ะ ได้ข่าวว่าน้องแอลของเราก็เริ่มทานตัวไวต้างาดำด้วยใช่ไหมคะ
ตอนนี้ค่ะทำงานออฟฟิศมันก็เริ่มมีอาการเจ็บปวดตามข้อตามกระดูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาตื่นขึ้นมาเราก็จะเหมือนยืดเหยียดไม่ค่อยเต็มที่อะค่ะ
ค่ะ อืม
พอหลังจากทานก็คือไอ้พวกที่เจ็บปวดแป๊บๆพอทานไปมันก็ดีขึ้น แล้วก็พอตื่นเช้ามามันก็เริ่มยืดเหยียดได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่อยากเป็นหนักเหมือนคุณแม่ก็เลยทานกันไว้ก่อนนะคะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านด้วยที่เจอผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างตัวไวต้างาดำด้วยนะคะ
ค่ะ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ะ
และคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีผู้ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวไวตาเนเจอร์พลัสของเราแค่สองท่านนี้นะคะเรายังมีอีกหลายๆท่านค่ะที่จะมาบอกเล่าถึงประสบการณ์จริงกันนะคะว่าหลังจากทานแล้วรู้สึกยังไงบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
เป็นเจ้าของธุรกิจเองครับ ด้วยอาชีพของเราอะฮะก็ต้องมีการตรวจสอบหน้างานปีนนั่งร้านห้าชั้น ต้องเดินขึ้นอาคารสูง มันก็จะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมหัวเข่าเรามันเสียวๆ แป๊บๆ รู้สึกได้ว่ามันบวมอยู่ คือช่วงเช้าตื่น แล้วก็จะลุกจากเตียงลำบาก ล้าวไปหมด แต่หลังจากทานสมุนไพรตัวนี้เข้าไปดีมากทำให้ผมเดินตรวจงานได้คล่องแคล่ว ช่วงเย็นมาออกกำลังกายก็ไปตีแบดตีได้ดีขึ้น ผิวขึ้น ทานง่าย เม็ดเล็ก พกพาสะดวก แล้วก็ด้วยตัวผมเองผมทานเจก็สามารถทานได้ทุกวัน